เสียงท่อมอไซค์ดังกระหึ่มเข้าหมู่บ้านตั้งแต่เช้า หมาทั้งซอยเห่าต้อนรับเหมือนรู้ว่าใครมา เด็กเล็กวิ่งหนี คนเฒ่าคนแก่พากันชะโงกดู ไอ้หมีมันกลับมาแล้ว เสียงใครบางคนกระซิบ ไอ้หมี ผู้ชายตัวใหญ่ รอยสักเต็มแขน ผิวดำแดด หน้าดุ ตาแข็งเป็นประกาย เขาเคยไปทำงานก่อสร้างในเมืองเกือบสิบปี ตอนนี้กลับมาพร้อมมอไซค์แต่งซิ่ง กับคำพูดหยาบๆที่ติดปาก เขาขี่รถวนรอบหมู่บ้าน ก่อนจะจอดหน้าบ้านไม้เก่าๆของแม่ เสียงเครื่องยนต์ดับลง แต่ความอึดอัดยังค้างอยู่ในอากาศ คนแถวนั้นไม่กล้าเดินผ่าน บางคนแค่เหลือบมองก็รีบหลบหน้า มันยังเหมือนเดิมเลยว่า ลุงช่างซ่อมจักรยานพึมพำเบาๆ ไอ้หมีเปิดเสื้อโชว์รอยสักรูปเสือที่อกขวา แล้วตะโกนเสียงดังลั่นบ้าน เดี๋ยวกรูจะเปิดโต๊ะสนุกเกอร์ตรงนี้เลย แม่หมีได้ยินก็ส่ายหน้า แต่ไม่พูดอะไร ตอนเย็นมีวัยรุ่นมามุงดูบ้านไอ้หมี เขาชวนเด็กๆกินเหล้าขาว เปิดเพลงเสียงดัง เสียงหัวเราะดังลั่นจนข้างบ้านนอนไม่หลับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าว่า เพราะไม่มีใครอยากมีเรื่อง บางคนเริ่มแอบซุบซิบในตลาด ถ้ามันมาอยู่ยาวหมู่บ้านไม่สงบแน่ ไอ้หมีมันกร่างกว่าเมื่อก่อนอีก แต่สุดท้ายก็เงียบเหมือนเดิม ไม่มีใครทำอะไร ข้างบ้านของไอ้หมีเป็นบ้านยายหน่อยแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ยายแอบมองจากหลังผ้าม่านแล้วถอนหายใจยาว ถ้าไม่มีใครกล้าหยุดมัน ต่อไปจะเหลืออะไรให้เด็กดูเป็นตัวอย่าง และในตอนนั้นเอง เด่นเด็กหนุ่มม.ปลาย ก็ยืนฟังอยู่เงียบๆที่หน้าบ้าน วันนั้นแดดแรงตั้งแต่สาย ตลาดเช้าคึกคักเหมือนเดิม แม่ค้าขายผักลุงขายไข่ ต่างคุยกันเรื่องไอ้หมี เมื่อคืนเปิดเพลงยันตีสองอีกแล้ว หลานฉันร้องไห้ทั้งคืนนอนไม่ได้เลย ระหว่างที่ทุกคนบ่น ไอ้หมีก็ขี่มอไซค์ผ่านมาแบบไม่สนใจ เสียงท่อดังลั่น คนเดินตลาดต้องหลบให้ทาง เขาจอดรถกลางตลาด เดินลงมาซื้อเบียร์แบบไม่แคร์ใคร สายตาเย็นชาของเขาทำเอาคนเงียบทั้งแถบ ตรงข้ามตลาดเป็นร้านน้ำแข็งใสของมิวลูกชายผู้ใหญ่บ้าน อายุพอๆกับเด่น แต่เรียนจบแล้วมาช่วยงานบ้านทุกวัน มิวไม่ค่อยยุ่งกับใคร แต่วันนั้นดันมองหน้าไอ้หมีนานเกินไปนิด ไอ้หมีก็เลยปรี่เข้าไปหาหน้าตึงน้ำเสียงแข็ง มีปัญหาอะไรไหมมองหน้าทำไม เสียงเขาดังลั่นจนคนในตลาดหันมาดู มิวตกใจ แต่พยายามตอบนิ่งๆว่าเปล่าครับแค่รู้สึกว่าคุ้นหน้า ไอ้หมีหัวเราะเสียงแข็งแล้วเดินไปแบบไม่หันกลับมา ข่าวไปถึงหูผู้ใหญ่บ้านในตอนบ่าย แม่ค้าหลายคนไปร้องเรียนแต่ผู้ใหญ่เงียบ มันก็เพิ่งกลับมาให้เวลามันปรับตัวก่อน เขาพูดแบบเลี่ยงๆแล้วหันไปจิบกาแฟเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลายคนเริ่มไม่พอใจโดยเฉพาะยายหน่อย ถ้าลูกผู้ใหญ่ยังโดนขู่ต่อหน้าคนทั้งตลาดแล้วใครจะเหลือ แต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร เพราะไม่มีหลักฐานไม่มีเสียงอัดคลิป มีแต่สายตาหลายคู่ที่เห็นทุกอย่างแต่เลือกจะมองผ่าน คืนนั้นเด่นนั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน เขามองขึ้นฟ้าแล้วคิดถึงคำพูดยายหน่อย บางทีการที่คนมันกลัวไม่ได้แปลว่าคนมันเก่ง เด่นเริ่มคิดบางอย่างไว้ในใจแม้จะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก็ตาม ทุกปีหมู่บ้านจะจัดงานบุญใหญ่กลางลานวัด มีทั้งทำบุญตักบาตรแห่พระละครชาตรีตอนค่ำ ชาวบ้านช่วยกันจัดงานเด็กๆก็วิ่งเล่นคึกคัก ปีนี้ทุกอย่างเหมือนจะราบรื่น ถ้าไม่มีไอ้หมี ตั้งแต่เช้าไอ้หมีก็หิ้วเหล้าขาวมาหนึ่งขวด นั่งแผ่กลางลานวัดเปิดเพลงจากลำโพงบลูทูธเสียงดัง ใครเดินผ่านก็ถูกชวนชนแก้วบางคนเผลอปฏิเสธก็โดนด่า แม่เฒ่าบางคนถึงกับเดินอ้อมไปอีกทางไม่อยากมีเรื่อง ตอนสายสายพระเริ่มขึ้นธรรมาสน์เสียงเทศยังไม่ถึงสามประโยค ไอ้หมีเงยหน้าขึ้นมาหัวเราะเสียงดังลั่น พระพูดเหมือนครูแนะแนวเลยวะ เขาว่าแบบนั้น คนทั้งวัดชะงักพระเองยังชะโงกดูว่าใครพูด ผู้ใหญ่บ้านทำเป็นมองไม่เห็นยืนพนมมืออยู่แถวหน้า ชาวบ้านได้แต่มองหน้ากัน บางคนเริ่มกระซิบเสียงเบา ขนาดในวัดยังไม่เกรงใจแบบนี้จะเหลืออะไร หรือผู้ใหญ่ก็กลัวเหมือนกัน พอตกเย็นมีเวทีหมอลำจากอำเภอข้างๆมาแสดง เด็กวัยรุ่นแห่มาดูเพียบผู้ใหญ่วางเสื่อเตรียมนั่งหน้าเวที ไอ้หมีลากโต๊ะสนุกเกอร์หน้าบ้านตัวเองมาไว้ข้างลาน ตั้งวงเหล้าพร้อมเปิดไฟสีบอกว่าเพิ่มบรรยากาศ เพลงหมอลำเริ่ม แต่เสียงเพลงจากลำโพงไอ้หมีก็ดังแข่ง นักร้องบนเวทีหันมามองหลายรอบแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แม่ค้าขายลูกชิ้นบ่นเสียงดังว่านี่มันงานบุญหรือผับ แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปห้าม กลัวโดนด่ากลางงาน เด่นยืนดูอยู่ห่างๆ เขาไม่พูดอะไร แต่สีหน้าเริ่มตึง เขาเห็นยายหน่อยปาดเหงื่อ แล้วนั่งลงเงียบๆข้างรถเข็นก๋วยเตี๋ยว มันไม่ใช่แค่งานบุญที่เสียหาย มันคือใจคนที่เริ่มหมดหวัง ประโยคนั้นวนในหัวเด่นทั้งคืน เด่นเป็นเด็กหนุ่มตัวไม่สูง ผิวเข้มๆจากแดดนาแดดสวน ขี่มอไซค์คันเก่า มีสติกเกอร์คำว่าศรัทธาแปะข้างถัง ทุกเช้าเขาช่วยยายเก็บผัก ตอนเย็นขี่รถไปส่งของให้ลุงลุงป้าป้า ถึงจะดูซ่าซ่าหน่อย แต่ใครๆก็รักเขาเพราะนิสัยดี ตั้งแต่งานบุญวันนั้น เด่นก็เริ่มเก็บคำพูดของยายหน่อยมาคิด ถ้าเด็กมันเห็นว่ากร่างแล้วได้ดี มันจะเชื่ออะไรล่ะลูก ประโยคนั้นมันติดอยู่ในใจเด่นทั้งคืนทั้งวัน เขาเริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ใครสักคนต้องทำอะไรบางอย่าง วันต่อมาเด่นขี่มอไซค์ไปหาเพื่อนสนิทสองคน หนึ่งชื่อบอลอีกคนชื่อต้น ทั้งคู่เรียนจบม สามแล้วมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ พวกเขานั่งรวมกลุ่มกันใต้ต้นสะเดาหน้าบ้านเด่น เด่นพูดขึ้นเบาๆว่า พวกเอ็งคิดเหมือนข้าเปล่าวะ ว่ามันเกินไปแล้ว บอลกับต้นเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะพยักหน้า เมื่อคืนกูได้ยินมันตะโกนด่าหมาที่เห่าอีกฝั่งหมู่บ้านด้วยนะ เออแล้วบ้านกูใกล้โต๊ะสนุกเกอร์ นอนไม่หลับมาสามคืนแล้ว เสียงบ่นเริ่มออกจากใจ ไม่ใช่แค่ซุบซิบกันในตลาดอีกต่อไป เด่นเอากระดาษปากกามาวางตรงหน้า เขาวาดรูปแผนผังเล็กๆของลานวัดกับเส้นทางเดินรอบหมู่บ้าน ข้าคิดว่าจะชวนเด็กๆในหมู่บ้านมาช่วยกันจัดกิจกรรมดีๆบ้าง ไม่ใช่แค่งานบุญ แต่อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องพึ่งเสียงดังกับเหล้า บอลกับต้นตาโตแล้วถามว่าใครจะมาช่วยละ เด่นยิ้มมุมปากแล้วชี้ไปทางบ้านเด็กป หก ที่กำลังวาดรูปอยู่คนเดียว เริ่มจากคนเล็กๆก่อนนี่แหละ เพราะผู้ใหญ่มันเงียบกันหมดแล้ว เสียงเด่นเบาๆ แต่แน่นด้วยแรงศรัทธา คืนนั้นเขาขี่มอไซค์วนรอบหมู่บ้าน ไม่ใช่เพื่อซิ่ง แต่เพื่อจดว่าตรงไหนมีเด็กนั่งเล่น ตรงไหนมีลานว่างที่ใช้ประโยชน์ได้ เขาคิดจะรวมเด็กๆมาสอนเตะบอล ฝึกดนตรีพื้นบ้าน หรือแม้แต่ปลูกต้นไม้ อะไรเล็กๆที่พอจะต้านเสียงของความกร่างได้บ้าง ก่อนกลับบ้าน เขาแวะซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ยายหน่อย ยายรับถุงแล้วยิ้ม ไม่รู้ว่าหลานชายข้างบ้านกำลังวางแผนเปลี่ยนหมู่บ้านทั้งใบ แต่เด่นรู้ในใจว่าถ้าไม่มีใครกล้าทำอะไรสักอย่าง เขานี่แหละจะเริ่มคนแรก หลังจากวันงานบุญ ไอ้หมีเงียบไปสองวันเต็มๆ ไม่มีเสียงท่อมอไซค์ไม่มีเสียงเพลงจากลำโพง โต๊ะสนุกเกอร์หน้าบ้านก็คลุมผ้าขาวบางๆไว้ คนในหมู่บ้านเริ่มสงสัย แต่ก็ไม่มีใครกล้าไปถาม บางคนคิดว่าเขาเมาหนัก บางคนลือว่าไปมีเรื่องในเมือง แต่ความจริงคือไอ้หมีนั่งรถสองแถวไปโรงพยาบาลแต่เช้ามืด เขากลับมาเงียบๆตอนเย็น เดินตัวเปล่า ไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่หมาที่เคยเห่าเขายังนิ่ง เหมือนรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ เย็นวันนั้น ยายหน่อยเห็นเขานั่งอยู่หน้าบ้าน ไม่เปิดเพลง ไม่จุดบุหรี่ แค่เหม่อมองฟ้า มือข้างหนึ่งลูบรอยสักรูปเสือ อีกข้างถือขวดน้ำเปล่า สายตาเขาไม่ได้ดุดันเหมือนเดิม แต่ดูเหนื่อยล้า ตอนกลางคืนมีคนเห็นเขาเดินไปที่ศาลาวัดคนเดียว นั่งอยู่นานจนพระเณรเข้านอนหมดแล้วถึงกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรหรือเจออะไรมาจากโรงพยาบาล แต่สีหน้าเขาเปลี่ยนไป ดวงตาดูเศร้าแบบแปลกๆ แต่เช้าอีกวัน ไอ้หมีกลับมาเป็นเหมือนเดิมทันที ตะโกนด่าหมาที่เห่า เตะถังขยะที่วางขวางทาง แม่บ้านข้างบ้านได้ยินแล้วถอนหายใจ อ้าว นึกว่าจะเปลี่ยนได้แล้ว ไม่มีใครเข้าใจว่าเมื่อคืนเขาเงียบไปทำไม ตอนสายสายเด่นเดินผ่านหน้าบ้านไอ้หมี กำลังจะไปส่งของ เขาเห็นรอยสักใหม่ตรงต้นแขนไอ้หมี เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษเล็กๆ เขาแอบชำเลืองอ่านได้คำว่าโฮป แล้วก็รีบเดินต่อ หัวใจเขาเต้นแปลกๆ เหมือนเจออะไรบางอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน ตอนเย็นไอ้หมีเปิดเพลงเบาๆ ไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่เหมือนเปิดให้ตัวเองฟัง เขานั่งคนเดียว ไม่ชวนใครกินเหล้า ไม่ตั้งวง มีเด็กกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานผ่าน เขาไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มบางๆ ยิ้มที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นจากผู้ชายร่างยักษ์ย้ายรอยสักเต็มแขนคนนี้ หลังจากเงียบไปพักใหญ่ ไอ้หมีก็เริ่มกลับมาเปิดโต๊ะสนุกเกอร์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชวนเพื่อนวัยเดียวกัน ยังมีเด็กๆแวะเวียนมานั่งดูด้วย บางคนเริ่มหัดแทง บางคนมานั่งเฝ้าแค่อยากเท่เหมือนพี่หมี ผู้ใหญ่หลายคนเริ่มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ยังไม่มีใครออกมาห้าม บอลกับต้นเห็นแล้วถึงกับถอนหายใจ จากสนามเด็กเล่นกลายเป็นบาร์กลางแจ้งเฉยเลยวะ เด่นได้ยินก็เงียบแต่แววตานิ่งกว่าทุกที เขารู้ว่าโต๊ะสนุกเกอร์นั่นกำลังเปลี่ยนหมู่บ้านทีละนิด บางคืนมีเสียงดังยันตีหนึ่งเด็กบางคนกลับบ้านไม่ทัน ผู้ปกครองเริ่มมาโวยวายบางคนถึงขั้นจะตีกับไอ้หมี แต่พอเห็นรอยสักเต็มแขนกับเสียงขู่แบบไม่ต้องใช้คำหยาบ ก็พากันเงียบแล้วพาลูกกลับบ้านแบบไม่กล้าโต้เถียง มีอยู่คืนหนึ่งเด็กมหนึ่งทะเลาะกันเรื่องพนันสนุกเกอร์ เสียงตะโกนลั่นมีขว้างไม้ขว้างไม้คิว สุดท้ายมีคนเจ็บหัวแตกต้องหามไปโรงพยาบาล เรื่องถึงหูตำรวจแต่ก็ไม่มีใครกล้าให้ปากคำตรงๆ ผู้ใหญ่บ้านเดินหลบหลังต้นไม้ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เดี๋ยวมันก็คงเบื่อเองแหละเขาว่าแบบนั้น แต่ยายหน่อยพูดดังๆหน้าแผงก๋วยเตี๋ยวว่า แล้วระหว่างนั้นจะมีเด็กตายไปกี่คน เด่นเริ่มลงมือทำสิ่งที่วางแผนไว้ เขารวบรวมรายชื่อเด็กๆที่อยากเตะบอลอยากเล่นดนตรี เขาติดต่ออาสาสมัครจากอำเภอข้างๆให้มาช่วยฝึก แล้วก็หาที่ว่างข้างลานวัดตั้งเป็นกลุ่มเยาวชนบ้านเรา แต่เขายังรู้ว่ามันไม่พอถ้าไม่จัดการกับต้นตอ เย็นวันหนึ่งเด่นแวะไปร้านขายของชำที่มีวงจรปิด เขาขอดูกล้องวันที่เด็กเจ็บแล้วถ่ายภาพหน้าจอเก็บไว้ จากนั้นขี่มอไซค์เข้าอำเภอหายไปหลายชั่วโมงแบบไม่มีใครรู้ ตอนค่ำมีคนเห็นเด่นนั่งคุยกับใครบางคนที่ใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงสีกากี ยืนอยู่หลังตลาดคุยนานเกือบชั่วโมงแล้วจับมือกันเบาๆก่อนแยกย้าย ไม่มีใครรู้ว่าเขาคุยอะไร แต่สายตาเด่นตอนกลับมาเต็มไปด้วยความมั่นใจ อีกไม่นานหรอก โต๊ะนั่นจะไม่ใช่แค่โต๊ะสนุกเกอร์อีกต่อไป เขาพูดเบาๆสายวันหนึ่งอากาศร้อนอบอ้าวตลาดเช้าคึกคักเหมือนเคย แม่ค้ากำลังขายของเด็กนักเรียนวิ่งซื้อขนมก่อนเข้าโรงเรียน อยู่ๆก็มีเสียงตู้ ดังขึ้นกลางทางเดิน ทุกคนหันไปมองพร้อมกันแล้วก็ชะงัก ไอ้หมีนอนแน่นิ่งอยู่ตรงพื้นหน้าร้านขายผลไม้ มือกุมหน้าอกเหงื่อแตกหายใจหอบแรง แม่ค้าเงียบคนเดินตลาดชะงักไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย ภาพคนกลางในหัวมันยังหลอนแม้เขาจะล้มตรงหน้า จนยายหน่อยวางทัพพีก๋วยเตี๋ยวลงเดินเข้ามาช้าๆ เป็นอะไรลูกหายใจไม่ออกเหรอ ไอ้หมีพยายามพยักหน้าเสียงหอบดังจนได้ยินชัด ยายหน่อยรีบตะโกนเรียกให้คนช่วยเรียกรถพยาบาล ไม่นานรถพยาบาลก็มาถึงพาไอ้หมีขึ้นรถไป คนเริ่มทยอยกลับมาซื้อของ แต่ทุกคนยังพูดถึงเรื่องเมื่อกี้ ตกลงมันเป็นลมแดดหรือโรคหัวใจกันแน่ แต่ตอนเห็นมันนอนใจฉันยังเต้นไม่ปกติเลย ตอนบ่ายยายหน่อยกลับบ้านไปหยิบของแล้วเดินผ่านหน้าบ้านไอ้หมี เธอสังเกตเห็นสมุดเล่มเก่าหล่นอยู่ข้างโต๊ะสนุกเกอร์ เปิดดูแค่ไม่กี่หน้าก็เจอกับลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า ฝากเงินให้แม่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าไม่พอจะขอกู้เพิ่ม อีกหน้าหนึ่งมีข้อความว่า เดือนหน้าไปตรวจอีกทีหมอบอกหัวใจโต ออกแรงมากไม่ได้ ยายหน่อยอ่านแล้วถอนหายใจยาวนั่งลงข้างโต๊ะเงียบๆสายตาเธออ่อนลงจากที่เคยมองเขาแค่คนกลาง บางที มันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอก เธอพูดกับตัวเองเบาๆ พลางลูบปกสมุดอย่างแผ่วเบา เย็นวันนั้นทั้งหมู่บ้านดูเงียบแปลกๆเหมือนมีอะไรบางอย่างหายไป โต๊ะสนุกเกอร์ยังอยู่ที่เดิมแต่ไม่มีใครกล้าไปแตะต้อง เด่นกลับมาจากส่งของ เห็นยายหนอนั่งเงียบๆคนเดียว เขาเดินเข้าไปถามเบาๆว่าไอ้หมีเป็นไงบ้างครับ ยายหันมายิ้มจางๆแล้วตอบว่า ล้มทั้งตัว แต่ใจเขาน่าจะล้มมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว สามวันผ่านไปหลังไอ้หมีล้มกลางตลาด ไม่มีใครเห็นเขากลับบ้านไม่มีเสียงท่อไม่มีเพลงดัง โต๊ะสนุกเกอร์กลายเป็นที่วางข้าวของของแม่หมีกับหลานสาว บ้านที่เคยคึกกลายเป็นเงียบเหมือนบ้านร้าง ตอนสายของวันหนึ่งเด่นเดินไปส่งของให้ยายหน่อย เห็นยายหน่อยนั่งใต้ต้นชมพู่หยิบสมุดเก่าๆมาถือในมือ นี่ของไอ้หมีหล่นอยู่หน้าบ้านวันนั้น เธอยื่นให้เด่นดูเบาๆสีหน้าไม่ได้โกรธเหมือนก่อน เด่นเปิดดูหน้าแรกมีชื่อเขียนด้วยลายมือแปลกๆสักไว้ไม่ใช่เท่สักไว้กันลืม ตามมาด้วยรูปชื่อภาษาอังกฤษเรียงเป็นแถว แต่มัดตีแม่ แต่ละชื่อมีวันเดือนปีเขียนกำกับ ยายหน่อยพูดเบาๆว่า ไอ้แปะกับไอ้มัดตายตอนนั่งรถกลับจากไซงานรถคว่ำ ตีเป็นคนเดียวที่รอดแต่นอนติดเตียงไปสองปี แม่ของหมีก็ป่วยเบาหวานแกส่งเงินทุกเดือนแต่ไม่เคยบ่น แล้วไอ้หมีล่ะ มันทำอะไร เด่นถามเบาๆยายหน่อยหันไปมองโต๊ะสนุกเกอร์ที่เงียบเหงา มันก็ทำงานงกๆส่งเงินให้แม่เลี้ยงเพื่อนจนไม่มีอะไรเหลือ พอหมดแรงหมดหวังมันก็กลับมาแบบที่เราเห็นนั่นแหละ เด่นนิ่งมือยังถือสมุดอยู่แต่ใจมันไหลไปไกล เขานึกถึงวันที่เห็นไอ้หมีตะโกนด่าหมาเห็นรอยสักเสือเต็มมอก วันนั้นเขาเคยคิดว่าเป็นแค่รอยโชว์กร่าง แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว รอยสักพวกนั้นไม่ใช่ความเท่แต่มันคือความจำที่เขาไม่อยากลืม คนที่กร่างบางทีไม่ได้อยากขู่ใคร แต่อาจจะกลัวว่าจะไม่มีใครเห็นเขาเลยต่างหาก ยายหน่อยพูดเบาๆเหมือนรู้ว่าเด่นคิดอะไรอยู่ เด่นพยักหน้าเบาๆแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดข้อความหาเพื่อนทันที ข้อความนั้นเขียนว่า เตรียมที่ว่างหลังบ้านข้าหน่อยข้าจะยกโต๊ะสนุกเกอร์มา ไม่ใช่เพื่อแทงพนัน แต่จะสอนเด็กให้เล่นกีฬาแบบมีน้ำใจ เพราะโต๊ะมันไม่ผิดแต่คนใช้มัน ต้องเริ่มใหม่ได้เหมือนกัน ไอ้หมีหายไปจากหมู่บ้านสามวันเต็มๆไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ไหนหรือไปทำอะไร แม่หมีบอกแค่สั้นๆว่าไปหาหมอที่กรุง แต่ไม่มีใครถามต่อ เพราะไม่มีใครกล้าอยากรู้ลึก ระหว่างที่บ้านเขาเงียบสนิทเด่นกับเพื่อนเริ่มลงมือ พวกเขายกโต๊ะสนุกเกอร์จากบ้านไอ้หมีมาตั้งหลังลานวัด เช็ดทำความสะอาดขึงผ้าใหม่ติดป้ายไว้ว่าโต๊ะฝึกเยาวชน เด็กๆมุงดูตาโตไม่มีใครเชื่อว่ามันจะกลายเป็นของส่วนรวม บอลกับต้นช่วยกันขีดเส้นบนพื้นจัดคิวแข่งเล็กๆมีทั้งสอนวิธีแทงกติกากับเรื่องของน้ำใจนักกีฬา เสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นแทนเสียงเล่าและเพลงเก่า ยายหน่อยยิ้มกว้างยืนแจกแตงโมใส่ถ้วยให้เด็กกิน ผู้ใหญ่บ้านเดินผ่านมาหยุดดูเงียบๆอยู่พักหนึ่ง เขาไม่ได้พูดอะไรแค่ยืนกอดอกแล้วเดินต่อ บางคนบอกว่าเห็นเขายิ้มมุมปากนิดๆด้วยซ้ำ เหมือนเข้าใจว่าเสียงที่เปลี่ยนหมู่บ้านได้ ไม่ต้องตะโกนก็ได้ บ้านไอ้หมีเงียบจนแมวยังไม่เดินเข้า หลานสาวของเขานั่งวาดรูปอยู่บนบันไดไม้ เธอวาดรูปโต๊ะสนุกเกอร์แล้วระบายสีเขียวสดใส เด็กเล็กๆที่เคยกลัวตอนเห็นเขา ตอนนี้เดินผ่านได้ไม่สะดุ้ง เย็นวันหนึ่ง เด่นเอาป้ายไม้มาติดข้างโต๊ะ บนป้ายเขียนว่า เล่นได้ทุกคนขอแค่ใจไม่กร่าง คนในหมู่บ้านเริ่มเอาขนมน้ำดื่มของใช้มาวางไว้ให้ มันไม่ใช่แค่โต๊ะธรรมดาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นศูนย์รวมใจ คืนนั้นพระในวัดเปิดไฟลาน ให้เด็กๆได้เล่นต่ออีกหน่อย เสียงหัวเราะเบาๆ ดังแว่วๆไปถึงบ้านแม่หมี หญิงชรานั่งฟังอยู่เงียบๆ หยิบสมุดของลูกขึ้นมาเปิดอีกครั้ง เธอพึมพำเบาๆว่า เอ็งเริ่มเปลี่ยนหมู่บ้านได้ แม้ไม่ได้อยู่ตรงนั้น และในคืนนั้นเอง ขณะที่ทุกคนคิดว่าไอ้หมีอาจจะไม่กลับมาแล้ว เสียงมอไซค์คันหนึ่งก็ดังขึ้นจากปลายถนนลูกรัง เงาของชายคนหนึ่งกับเป้สะพายใบเก่า ค่อยๆปรากฏตรงสามแยก เขายืนมองโต๊ะสนุกเกอร์จากไกลๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ ไอ้หมีเดินเข้าหมู่บ้านเงียบๆเหมือนคนละคน เสื้อยืดสีซีด กางเกงขาสั้น เป้ใบเก่าใบเดิม ไม่มีเสียงท่อ ไม่มีคำหยาบ ไม่มีใครเดินหนีเหมือนเมื่อก่อน เด็กกลุ่มหนึ่งเงยหน้ามองเขา แล้วก็ยิ้มให้เบาๆ เขายืนมองโต๊ะสนุกเกอร์ที่ถูกจัดไว้เรียบร้อย มีร่มผ้าใบ ป้ายไม้ กับถ้วยน้ำแข็งใสวางอยู่ข้างๆ เด็กคนหนึ่งกำลังฝึกแทง อีกคนช่วยจับไม้คิวให้เพื่อน เด่นยืนมองอยู่ห่างๆ แววตานิ่งแต่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ไอ้หมีเดินเข้าไปช้าๆ เด็กๆแอบมองเขาแล้วกระซิบกันเบาๆ แต่ไม่มีใครลุกหนี ไม่มีใครกลัวเหมือนแต่ก่อน เขานั่งลงข้างโต๊ะ หยิบลูกสนุกเกอร์ขึ้นมาหมุนเล่น แล้วยิ้มจางๆ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อยแบบไม่เคยเห็นมาก่อน โต๊ะนี้ดูดีกว่าเดิมอีกว่า เขาพูดกับเด่นแบบตรงๆ เด่นหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าของดีต้องใช้ให้ถูกวิธีครับพี่ ทั้งสองคนยิ้มให้กัน ไม่ต้องพูดอะไรมากกว่านั้น เพราะความเข้าใจมันอยู่ในสายตาไปหมดแล้ว วันรุ่งขึ้นไอ้หมีเดินเข้าตลาด ในมือมีถุงผ้าห้อยข้างตัว เขาแวะซื้อหมูปิ้งเจ้าเดิม ยกมือไหว้ยายหน่อยที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ยายหน่อยมองหน้าเขานิ่งๆก่อนจะพูดว่า ถ้าคิดได้แล้วก็ช่วยคิดต่อไปนานๆเด้อหมี ตอนบ่ายไอ้หมีเอาเครื่องสักเก่าของเพื่อนที่เสียไปมาตั้งไว้หลังบ้าน เด็กวัยรุ่นแวะเวียนมาดู ไม่ใช่เพราะอยากสักเท่ๆ แต่เพราะเขาเปิดสอนวาดลายเบื้องต้น กับเล่าเรื่องรอยสักแต่ละแบบ ทุกเส้นบนผิวเขาไม่ใช่แค่หมึก แต่มันคือความหลังที่มีชีวิต เย็นวันหนึ่ง เด่นนั่งอยู่ข้างๆเขา ถือกระดาษลายสเก็ตในมือ ไอ้หมีมองแล้วพยักหน้า ก่อนจะเปิดเครื่องสักช้าๆ เขาสักให้เด่นรอยแรก ตัวหนังสือเล็กๆที่ข้อมือ เขียนว่าบ้านเรา ตัวหนังสือเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย หลังจากนั้นหลายเดือน โต๊ะสนุกเกอร์ก็ยังอยู่ตรงนั้น เด็กๆยังมาเล่นมาเรียนรู้ มาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไอ้หมีไม่ใช่คนกร่างอีกต่อไป แต่เป็นพี่หมีที่ใครๆก็เคารพ ไม่ใช่เพราะรอยสัก แต่เพราะหัวใจเขาเปลี่ยนไปทั้งดวงแล้ว สุดท้ายไม่มีใครพูดถึงอดีตของเขาอีก เพราะสิ่งที่เขาทำในวันนี้มันดังกว่าทุกเรื่องลือเมื่อวันวาน และทุกครั้งที่ใครถามเด่นว่า ใครเป็นแรงบันดาลใจให้ทำแบบนี้ เขาก็ยิ้มบางๆแล้วชี้ไปที่พี่หมี ที่กำลังสอนเด็กวาดรูปอยู่เงียบๆ